สวัสดีค่ะ เกลียดมาก เมายัง เมาหรือยัง ไอ้ตัวไม่เมาออกไปเถอะ ฮะ วันนี้อบอุ่นเนาะเหมือนเป็นครอบครัว โอ๊ย โอ๊ยหลุด คิดถึงกันไหม คิดถึงเหมือนกันเลย แต่ว่าตอนนี้ยังต้องชิวๆกันไปก่อนนะโอเคป่ะ เอาฉันก็เตรียมมาแค่นี้เปลี่ยนไม่ได้อยู่ดีอะ โอเคต้องแบบว่าเคลิ้มๆนะคะอยู่กับทะเล แล้วก็สามีแห่งชาติคนนี้ พี่เสียใจด้วยที่คนหนึ่งไม่ติดเพราะว่าของพี่มันแรงดีจริงๆ ไม่อยากเสียเวลาแล้วพี่ว่าพี่ร้องเพลงดีกว่า เราพอละเพราะว่าทุกคนดูแบบว่าง่วงนอนมากเลย ไม่ทุกอย่างที่เราพูดอะยกเว้นกลุ่มนายก็ได้ นายกินอะไรมาเหรอวันนี้ เรารวมตัวกันแบนกลุ่มนี้ไหมคะ เอาเร็วตีเร็วเนี่ยมีเนี่ยเจ้าของค่ายมวยมาด้วยเขาจะได้ ได้หานี่เขาเรียกว่าอะไรวะมันเป็นแมวมองไงเป็นแมวมอง ก็ไปเป็นนักมวยอยู่ในค่ายนะคะ ฮะ ของคุณพ่อไงคะคุณพ่อก็นั่งอยู่ ฮะ คุณพ่อ สวัสดีค่ะ เขาเจอกันในห้องแล้ว เขาสวัสดีซ้ำชายคนเห็นเฉยๆนิดนึง จริงแล้วพ่อรักเราใช่ไหม <laughs> อะไรพ่อ อะไรนะ ถามพ่อพ่อคะ พ่อรักหนูพ่อช่วยทำสลังเฮโยได้ไหมคะ โอ้ตายจริงพ่อเกลียดฉันจริงๆแหละ อย่างน้อยนักมวยก็ทำโอเค โอเคเราจะข้ามไปพูดถึงคุณพ่อแล้วนะคะก็เรียกลูกสาวขึ้นมาร้องเพลงเลยดีกว่า ฮะ ลูกสาวยังไม่ร้อง ต้องจ่ายค่าทอล์กโชว์นะคะ ฮะ ลูกอ้าว ไม่ได้เป็นลูกสาวอีกคนนึง ท่าอะไรของมันวะ ฮะไม่ใช่เราเรียนอยู่ในโรงเรียนอินเตอร์ เราไม่คุยกับกลุ่มนี้แล้วได้ไหมอ่ะเดี๋ยวคนอื่นเขาน้อยใจอ่ะมีอะไรจะคุยกับเราไหมคะ ฮะ ถึงจะไล่ยังไงก็ยังไม่ขึ้นมาร้องอยู่ดี นะคะฮะ ลง บางทีหนูอยากเป็นนักร้องร็อกแบบว่าร็อกฝรั่งบ้างที่แบบกระโดดลงไปแล้วทุกคนแบบรับ ฮะก็แบบส่งกันไปถึงแค่ตรงนี้พอแล้วก็ส่งกลับคืนมา พี่จะไม่ทำความฝันหนูให้เป็นจริงจริงเหรอคะ ฮะ เอาเรื่องวันนี้กันจะหงายแล้วเนี่ย โอ้ตายแล้ว ฮะ เดี๋ยวใส่อยู่ นี่ตลกไหมตลกไหมถามตลกไหม นี่เป็นนักร้องนะ นั่นเมื่อไหร่จะพร้อมยังเนี่ย ยังอีก มันก็ต้องขึ้นมาแล้วแหละ ไม่ไหวละ คุยไม่รู้เรื่องแล้วตรงเนี้ยเมา ฮะไม่ ฉันรู้แล้วเอะอะแกงว่ะ ฮะ โอเคโอเคมอบหน้าที่ต่อนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไม่เจอนานคิดถึงเอ็มไหมเนี่ย คิดถึงเบามากคิดถึงดังไหมเนี่ย ถ้าเบาวันนี้ไม่ร้องนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีข้างหลังข้างหน้าทุกคนนะคะ
สวัสดีพ่อเรายัง
เอาสิ เดี๋ยววันนี้ใครเมาหรือเปล่า
ไม่เมา
โอ้โห ไม่น่ารอดนะ หรือว่าสั่งกันแล้ว เมาจนหายเมาหรือเปล่า โอเค โอเค ใจเย็นนะ ใจเย็น ใจเย็น มีเหตุขัดข้องเล็กน้อย อะไรนะ เล็กน้อย ใช่ เล็กน้อย ก็ ร้องเลยไหมล่ะ
เอาหูเธอมาเสียบของเราไหมล่ะ บอกหู เดี๋ยวให้ยืมของเราก่อนนะ เดี๋ยวเราให้ยืมของเราก่อน
โอเคโอเค เพลงต่อไปจะร้องเป็นเพลงเศร้านะคะต้อง
เสียบแน่นๆค่ะเสียบแน่นๆ
ฮัลโหลฮัลโหลแป๊บนึงนะคะ เปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเอ็มจะร้องเพลงเศร้าให้ฟังนะคะวันนี้มีใครอกหักมั่ง ไม่มีใครอกหักเลยเหรอคะ นี่มันแก๊งอะไรเนี่ย มาฟังเพลงเศร้าๆกันอีกสักสองเพลงนะฟังเล็กน้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จ้าจ๋าที่รัก เพลงต่อไปเป็นเพลงสบายๆนะคะมาฟังกันที่ชายทะเลแบบนี้วันนี้อากาศดีมากเลยอ่ะสบาย ร้อนเหรอนิดหน่อยอยู่ประเทศไทยแหมเราจะให้มันเย็นเท่าไหร่เชียว ถ้าเย็นมากต้องไปอยู่บ้านพี่ บ้านพี่เปิดแอร์ทั้งวันเลย ไปเปล่า <laughs> ไปฟังเพลงต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ดึกมากแล้วง่วงกันหรือยัง ขอเสียงคนไม่ง่วงหน่อย ใครดังสุดจะเดินไปเวฟตรงนั้นนะ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราจะแบ่งเป็น3ฝั่งตรงนี้นี่ตรงนี้มอนิเตอร์นี้ เราจะฟังเสียงฝั่งไหนดังที่สุดเราจะเดินไปเวฟให้ดูเอาไหม เราต้องเหลือไว้ให้ข้างหน้ามั่งสิ ใช่ป่ะแต่ข้างหน้าเสียงกรี๊ดเบานะคะเมื่อกี้ เห็นป่ะ ทำไมนะ รักรักรักงั้นขอเชิญน้ำขึ้นมาด้วยค่ะมา
เดี๋ยว จะปลุกทำไมล่ะ
น้องก็ดีนี่ซ้อมทั้งวันเลยมุกเนี่ย ใช่ใช่ซ้อมทั้งวันเลย มา
จัดการมันได้ไหมคะใครก็ได้ เอา
พี่เขาไม่ได้เริ่มสักทีเนี่ย พร้อมยังฟังเพลงคู่กันหรือยังคะ โอเคจบไปแล้วกับเพลงที่ปรึกษา
ค่ะ ฮะ
แล้วแต่
เรามันก็เป็นได้แค่ที่ปรึกษา
อะไร
ของเขา
ของใคร
อย่างเราจะไปรู้อะไรล่ะ
ค่ะค่ะ อะไรทำอะไรกัน ให้พี่เล่นบ้างเหรอ อ๋อไม่เอามั้งไม่ดีไม่เล่น ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน เพลงต่อไปเป็นเพลงซึ้งๆป่ะคะ
หนูซึ้งทั้งเซตเลยอะค่ะ
โอ้ ซึ้งทั้งเซตเลย
ก็กลัวว่าเขาจะเลี่ยนเห็นเราอยู่ด้วยกันสองคนเวที
<laughs> อะไรเอ่ย
ฮะ อ๋อ โอ๊ย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะหอย
หอยทากใช่ไหมเรียกว่าหอยทากหอยทาก
ค่ะ
หอยทากใช่ไหมถูกแล้วป่ะ
อันนี้เขาเมาสลับสีหรือเขาตั้งใจอะคะ อ๋อตั้งใจตั้งใจ
น่ารักขอบคุณนะคะ
สีเหลืองน่ารักอะ
เอาไหมอ่ะ
เล่นได้เหรอ
ทำอะไรอ่ะยู
วันนี้เหมือนไม่ใช่คอนเสิร์ตอะ
เฮ้ยเรามา meeting
เออมัน meeting
พบปะพบปะ
ไอ้แกเลยดิ
สีชมพูน่ารัก
ก็มีสองคนจะแก่คนเดียวใช่ไหม
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เออ เอาอันนี้เอาขนมนี่นะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ระหว่างที่
เดี๋ยวแล้วมันเล่นยังไงเดี๋ยวถามก่อนเล่นยังไง
น้ำจะกินจริงๆเหรอเธอเดี๋ยวค่อยกินพรุ่งนี้ไหม
มันเล่นได้มันเล่นได้
อะไรทำอะไร
อ่ะเพลงมาค่ะ
เพลงอะไร โอ้ตาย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 เครียดกับมุกน้องเขาจริงๆนะคะ กว่ามันจะเดินถึงอยู่เนี่ย ตี 3มั้งอยู่ สุขใจหรือยัง พอใจหรือยังโอเค
เอาพูดเข้าเพลงสินี่อุตส่าห์เล่นให้แล้วเนี่ย
ไม่พูดอะไรทั้งนั้นอ่ะ พูดกันจนพี่เขาบอกว่า มา
ว่า
เป็นเพลงซึ้งๆอีกหนึ่งเพลงเล่นสักทีเถอะ
คนเปลี่ยนเรื่องเร็วนะเรา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ หามุกเล่นใหม่
หามุกเล่นอีกเหรอ
อ่ะเธอต่อไปตีตาเธอละ
เรายังจะ continue หมดเพลงเศร้าไงซึ้งอยู่
มันไม่ใช่เพลงเศร้ามันเป็นเพลงแบบว่าซึ้งๆอ่
ซึ้งซึ้งเพลงซึ้ง
ฮะ
เพลงรัก
อย่า
เพลงรัก
ก็ต้องมีอารมณ์รักด้วยอ่ะทุกคนจับคู่ค่ะ
หืม
มองคู่มันน่าผ่าน
ยอมโอเค
ก็จับคู่แล้วให้ทุกคนอินไปกับความรักของเราสองคนในวันนี้ ฮะ อะไร เป็นศึกษาคนเมา
จากคนเมา
โอเควันนี้จะไม่ชงตัวเองใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
แน่นอน
ครับผม ไม่ได้ยินไม่ได้ยินโอเค
ไม่ได้ยิน
ผ่านไป
ผ่านไปเพลงมาเลยค่ะปอมแปมของเราเนี่ยไปทริปอโลฮาของเรา
แฟ อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้มีใครสนใจอีกเลย นะฮะ พี่แปมไปไหนก็ตามไป
แบบน่ารัก
น้ำก็อยู่ตรงนั้นไป จ้ะ
เรื่องของน้ำด้วยอ่ะ ตายแล้ว
ฮะฝั่งนู้นอยากคุยด้วยเริ่มขยับเข้ามาแล้วใช่
มาคุยด้วยกันคุยด้วยกันคุยด้วยกัน
คุยกันคุยกันคุยกันได้อีกเพลงหนึ่งให้อีกเพลงหนึ่ง อะไรฮูก อะไรพี่ฮูก
พี่ฮุกน่าจะเมาแล้ว
เมื่อกี้บอกขอเพลงหนึ่ง
อะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรคะ วันนี้มีใครมาครั้งแรกไหมคะ เขาเรียกว่า หน้าแบบโบอะค่ะ
มีใครมาครั้งแรกไหม
โบราณมาก
มาจริงๆครั้งแรก
พอครั้งแรกนะ ก็ไม่ถามแล้วช่าง
ใช่ละเปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำถาม
ไอคนมาครั้งแรกก็เสนอตัวหน่อยค่ะแหมให้คนข้างๆชี้อยู่ได้
ไหนใครมาครั้งแรกนะคะ โอ้ย ไม่ใช่
ในเมื่อเครื่องแค่นี้เธอยังหลอกเราเลยแล้วที่เธอบอกว่าเธอรักเราอ่ะเราจะเชื่อได้ยังไง อย่าปล่อยให้เราง่วงหลังเวที ไม่ถูกจังหวะไม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม เฮ้ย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  รอแป๊บหนึ่งเราค่อยเล่นจังหวะเป็นเรื่องสำคัญ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
นัดกันก่อนเอาใหม่ เดี๋ยวให้เขาพูดใจก่อนวันหลังอะจังหวะค่อยๆเล่นมันเป็นจังหวะเป็นเรื่องสำคัญ
โอเค นับไม่ถูกเลย
อ่ะ3 4เฮ้ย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 
เราพูดตอนไหนนะ
ฮะ
เราพูดตอนไหนนะ
เราพู ด อันนี้ หิวน้ำเหรอ หิวน้ำไหม
เราลองใจไปงั้นแหละ
อ๋อเหรอ
เราลองใจ
เฮ้ย อะไร
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยคุณส่วนเกินทั้งหลาย
<laughs> กลับบ้านแล้ว
วันนี้กลับไปต้องโดนหลายดอกโดนหลายหลายดอกอย่าวางอะไรบนรถตู้เขานะ อ๋ออย่าทำร้ายเขานะ